หรืออาจเป็นเพราะวิถีแห่งการเดินทางที่นำพาผมมาสู่นครวัด และได้มีโอกาสที่จะได้เห็นพระพักตร์ของพระบาทกมรเต็งอันสุริยวรมะเทวะที่สอง ในปางของพระบรมวิษณุโลก พระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนครยโสธรปุระ ซึ่งนับถือศาสนาพราหมณ์ไวษณพนิกาย แตกต่างจากกษัตริย์ขอมองค์อื่นๆ ซึ่งนับถือไสยวนิกาย ผมใช้เวลาครึ่งวันเต็มในการเที่ยวชมปราสาทนครวัด ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงเที่ยง ผมได้ชมกองทัพของชาวเสียมกุก ได้เห็นภาพสลักอัปสรา และได้กราบพระบาทกมรเต็งอันสุริยวรมะที่สอง ก่อนเดินทางออกจากปราสาทนครวัด ซึ่งจะต้องผ่านโคปุระชั้นนอก ผมได้สังเกตเห็นอัปสรานางหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านนอกองค์ปราสาท นางนั้นมีลักษณะพิเศษกว่านางอื่น ใบหน้าของนางเรียบเฉย มีร่องรอยของความเศร้า และที่สะดุดตาก็คือธรรมรงค์ที่นางห้อยคอเอาไว้ ผมอดไม่ได้ที่จะหยิบธรรมรงค์ที่ผมพกติดตัวมา เปรียบเทียบกับธรรมรงค์ของนาง ดูช่างคล้ายคลึงกันจนผมอดไม่ได้ที่จะคิดว่าเหมือนจะเป็นธรรมรงค์วงเดียวกัน การเดินทางมานครวัดในคราวนี้ ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมผมต้องพกธรรมรงค์วงนี้ติดตัวมาด้วย ซึ่งดูจะไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย ย้อนไปเมื่อเดือนตุลาคม 2562 ผมได้ซื้อวัตถุชิ้นนี้มาจากคนขายของเก่าที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นวัตถุอะไร แต่ซื้อมาด้วยเห็นเป็นของเก่าของโบราณ ซึ่งก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันว่าเป็นของแท้หรือของปลอม คืนแรกที่ได้รับวัตถุชิ้นนี้จำได้ว่าคืนนั้นฝนไม่ตก แต่มีเสียงฟ้าลั่นคลืนคลืน เป็นเสียงฟ้าลั่นครวญครางที่น่ากลัว จนรู้สึกขนลุกขนพอง ฟังดูคล้ายเสียงคนร้องไห้ อีกครั้งหนึ่งฟังดูก็เหมือนจะเกลี้ยกล่อมแต่คิดไปคิดมา ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับวัตถุโบราณชิ้นนี้ จนเช้าวันรุ่งขึ้น ผมมีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปยังกรุงเทพมหานคร หลังจากเสร็จภารกิจ ตั้งใจว่าจะแวะเที่ยวเมืองเพชรบุรีในวันรุ่งขึ้น เย็นวันนั้น ผมเดินทางด้วยรถไฟ เพื่อที่จะไปลงที่เพชรบุรี และในวันนั้น รถไฟก็ล่าช้ากว่าปกติ ผมไปถึงเพชรบุรีราวๆ 3 ทุ่ม เมื่อแรกที่ผมไปถึง ยังไม่มีท่าทีว่าฝนจะตก แต่เมื่อเข้าห้องพัก ปรากฏว่าลมพัดมาอย่างแรง สักครู่ก็มีฝนโปรยปลายลงมา แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกขนลุกนั้นก็คือ เสียงฟ้าร้องคลืนคลืนคล้ายเสียงคนร้องไห้ ซึ่งเป็นครั้งที่สองที่ผมได้ยินเสียงฟ้าร้องแบบนี้ แม้จะเป็นภาวะธรรมชาติ แต่ก็เป็นภาวะธรรมชาติที่แปลกประหลาดในความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งไม่เคยได้ยินฟ้าร้องแบบนี้มาก่อน ผมเองตั้งใจว่าผมจะคืนวัตถุชิ้นนี้ให้กับคนขาย หากแต่อาทิตย์ถัดมาหลังจากวันนั้น ผมก็ได้รับวัตถุอีกชิ้นหนึ่งจากผู้ที่ขายของเก่า ก็คือจี้รูปพระขัน ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องรางอะไรบางอย่าง หลังจากวันนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นอีกเลย จนกระทั่งมีเหตุอันไม่คาดฝันที่ทำให้ผมได้เดินทางมายังนครวัดแห่งนี้ แม้จะมีความมุ่งหวังที่จะเดินทางมายังนครวัด แต่ในเวลานั้นผมไม่มีความพร้อมในหลายๆด้าน โดยเฉพาะเป็นช่วงเริ่มต้นของการระบาดของโควิด-19 ในต่างประเทศ ซึ่งผมเองก็ไม่อยากที่จะเดินทางออกนอกประเทศในเวลานั้น ว่ากันโดยสรุปก็คือ ผมเองไม่ได้เตรียมการในการเดินทาง และไม่ได้เป็นผู้จัดแจงในการเดินทาง หากแต่เป็นเสมือนตัวละครตัวหนึ่งที่ถูกฉุดกระชากลากถูมายังนครวัดเท่านั้นเอง ถึงวันนี้วันที่ผมกำลังจัดทำคลิปวิดีโอคลิปนี้ ซึ่งเวลาล่วงผ่านมาแล้ว1 ปี ผมย้อนกลับไปมองเหตุการณ์ดังกล่าว เหมือนเหตุการณ์ทุกอย่างนั้นถูกจัดแจงและถูกวางหมาก ให้ผมต้องเดินทางไปนครวัด แม้เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่จุดตั้งต้น แต่ก็เป็นปฐมบทของเสียงเรียกจากอัปสรา